จะสอนให้คนไทยเราได้รู้จักการพึ่งพาตัวเองค่ะ และคณะสีที่สามค่ะ คณะสีแดงค่ะสำหรับปีนี้มาในธีมของ Dragon Land นะคะ ดินแดนมังกรค่ะ
สุรเดชกลิ่นขจรวิ่งจนขาหายไปสองข้างนะครับ เมื่อวานวันนี้กลับมาคืนแล้วนะครับ นะครับ
ขายาวๆนะคะ วันนี้จะวิ่งอีกค่ะ ผู้ถือป้ายคู่ค่ะ
ป้ายคู่นะครับ นางสาวพิมพิพาภาคพรมนางสาวอนิชาจันดากุล
ค่ะ และตามด้วยคณะเชียร์ลีดเดอร์สีแดงนะคะสำหรับขบวนพาเหรดของสีแดงนะคะ ปีนี้มาในธีมของ วัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมของชาวอีสานเรา วัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะ ของชาวจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ จะเป็นแบบแผนนะคะในการดำเนินชีวิตอันดีงาม ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ได้นำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสังคมโลกในปัจจุบันนะคะ โดยคณะสีแดงได้ นำเอกลักษณ์ของ ชาวจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ คือการแต่งกายด้วยผ้าไหมนะคะ เนื่องจากว่าผ้าไหมเป็นผ้าที่ต้องใช้ความละเอียดประณีตนะคะในการทอนะคะ และลวดลายที่สวยงามนะคะ นอกจากผ้าไหมแล้วนะคะ ก็ยังมีประเพณีสำคัญนะคะ ที่ชาวอีสานเราให้ความสำคัญนะคะ เป็นการประเพณีการเทศน์มหาชาตินะคะ ของประเพณีพระเวสสันดรมาจากวรรณคดีเรื่องพระเวสสันดรชาดกนะคะ และ ประเพณีผีตาโขนค่ะ เป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงของชาวจังหวัดเลยนะคะ ก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราค่ะ ค่ะ Welcome to บุญบั้งไฟค่ะสำหรับคณะสีแดงนะคะ นอกจากผีตาโขนแล้วนะคะ ก็จะมีประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ
ครับเป็นการบูชาพญาแถนเพื่อขอฝนให้ตกถูกต้องตามฤดูกาลนั่นเองนะครับ เป็น
ซึ่ง ซึ่งเป็นประเพณีที่คนอีสานเราได้สืบทอดปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เอกลักษณ์ของประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ก็คือสร้างความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ความรักรู้รักสามัคคีให้กับคนในชุมชนค่ะ หลังจากคณะสีแดงเดินผ่านฝนอาจจะตกนะคะ เพราะว่าขอฝนแล้วนะคะ
อาจจะมาตอนนี้แหละดูท่าทางไปนะฮะ